บ่เลี้ยว
สบายดีทุกคน
อ่ะได้แต่ว่า
สบายดีตวน
คนอยากคอชุบภูเขาในบ่คอ
สบายดีพี่น้อง
ตวนกูสร้างแขวมึงเด้
คอคาร่ำแบบ
<laughs> ขามึงอย่าจอบไรหนาวมึง มึงยำแผ่นดินเดืองบ่ฮะ
เจ็บขา
ป้าตัวลาบซีนมีทั้งดิบทั้งสุก
เออคือจอดกับข้าปู
ทั้งดิบทั้งขาโผล่
ป้าหมักแป้งกับบปาดบรรยากาศ
กาดโหลดยับไปตวนอัน
อะไรเป็นหน่อย
กัดโลก
ยับไปพู
กัดตัวอีกแล้วนะ
อืม
เออ
เนี่ยอันนี้พัดมามาอีกบ่
พัดหน่อไม้
พัดออกมา เมื่อซีบก่อนเอาซีมือบะมี
ลงลงแม่
แสบไป
<coughs> เดี๋ยวสิพาไปดอกห้าผู้บ่าวนะ
อื
แม่
บ่ซิมก็ได้คัน
ม
ดำน้ำอันขึ้นแต่เว้นเดี๋ยวลูกสิพาไป
มาผู้บ่าวใช่ไหม
แม่คือบ่โทรบอกมันมันขุดจิหล่อไหมครับ
วันสิมันนี้มันได้เข้าบุญ
กินข้าวค่ะ
เดี๋ยวสิไปเอาอันนี้นี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พระบอกบริมาแล้วตอนแรก ป้าที่เหรอนะเออ
ไปเอาจิรอ
อืมอืม
ถ้าโปกจะไปได้เนี่ย บ่ได้ปวดแล้วมันปวดหมอยไปหมดทั้งตัว
นี่บอกละคำ
งานพระท่านใหญ่
อีใต้หนาวมึง
เห็นบอกกูมือตะอิดเนี่ยกูจะติงไปแล้วสามมื้อ
เจ้าบ่ได้ด่าหาไหนกินเขาบ่แสบบ่อยบ่อย
ลาบซีน
สามมื้อ
บ่แซ่บทั้งมันบ่ได้ค่ะเอาทำเอ้ยมา
มันเป็นอะไรที่
สามมือ
มามาลงมาพอ
สามมือกับไพ่ไปแล้ว
ผมว่าจะได้จองไว้แล้วบ่
มันเป็นอย่าง
มันมีการเสริมต่อไหม
อ่า
จองคิวไว้ถ่ายได้
ใช่ไหม
ข้าวเจ้ามีเด้อ
กูสิกิน
อืม
เด็กจะพัดน้ำไม้
กู
มาให้บ่อย
ต้องกูเท่านั้นเมื่อวานก็กินข้าวผัดผัก
อืม
เอาเลยเอาบ่เอาทำเอาบ่เอาเจ้า
มึงอย่ากินคำข้าวเจ้านะอามาพี่
มันมาอุ่นท้อง
กินข้าวเหนียวนะจังนั้นมึงสิมาจมมามึงอยากเข่าอีกมึงได้
เออ ลองเว้าของบิวเออ
อืมอุ่นท้องอุ่นใจนะ
ห่วย
มันบ่ได้อยู่ท้องนะข้าวเจ้านะ
อืม
อืมกินกิน
เอามาทางนี้
จะมันไปใส่บอกกินลงไปแล้ว
เฮาน่ะอยู่โพดเฮานะเพราะเฮามากินข้าวเจ้า
กินลงไปแล้วมันไหลเลยบ่
กินลงไปแล้วไปเลย
เพราะมันเคยกินบ่อย
อืม
กินข้าวเจ้าในหิวไว้กูกินข้าวเหนียวอีกได้
เผ็ดบ่ จะชิมก่อนด้วยตัวน่ะเผ็ดบ่
ยาวเข้ามาอีกเลย
ยัง
พัดอันนี้
บ่เผ็ด
เฮา
บ่เผ็ดดอก
บ่ได้กิน
เฮากินเผ็ดบ่ได้
บ่เผ็ดบ่เผ็ด บ่มีแล้วบ่เผ็ดเผ็ด
มึงกินเผ็ดบ่ได้บ่คำ
เอามาพริกมาให้มันบ่
คำเมื่อวานนี่มึงเมื่อน้ำเจหรอวะ
เหมือนน้ำจิ้ม
เออ
เอาจุกเขานะ
ใครอยู่ตอนแรกกูบอกกูสิให้อัน เข้าไปส่งมึง
ยัง
เอามาทางนี้นะ
มาแรงที่มาส่งมันเหลือ
อิน
แม่น้องเท่นวะไปซอยอ้ายอีกแน่
เขา
นี่ยัง
เด้อผลไปโทรหาเฮาแต่
จุกเขา
โอ้ย
ดึกๆ
อืม
เอา
เออก็
ผู้เออ
เอาช้อน
สมควร
เออเออเฮาว่ะ
ลงเลยมา
อืม
อืมจุกเอา
ขอให้แข็งแล้ว
น่ะ คันคนอื่นเว้านะ เฮาบ่มาได้นี่ไอ้นอนเฮาคิดเอื้อยเฮาบ่ได้เด้
โอ้ยกูสิหักเด้กูซาบซึ้งเด้คำเอ้ย
อืม ชอบชึ่งเลยเนาะ
น้ำตากูสิไหลเด้ใต้หนาวมึง
มึงพังเด้อแม่น้องเทนมึงพัง
น้ำตากูสิไหลเลยเดี๋ยวนี้นั่นกูซึ้งแฮง
กินข้าวเจ้า
อืม
พวกอีเมกับพี่กับเจ้าเป็น
เป็นอะไรแล้ว
แม่เลิกกินได้เบิร์ด
แม่ <laughs> ยังคือต้องพูดกับหันอยู่
ติด
ผู้ขาเนี่ยเขาให้กินข้าวเจ้าผู้ขาหากินบ่แล้ว กันบ่เฮ็ดเวียกกินอยู่
มันใส่พลังงานหลายเนาะเดี๋ยวหิว
ข้าวเจ้ายังดำนาบ่ไหวบ่ได้กิน กินข้าวเหนียวแค่นี้ มันมันเหมื่อยเรียกมันบ่อยู่
อืม
อืม
มันบ่อยู่ท้อง
หาละกินลงไปละลายหักคำ
มันอยู่อยู่มันหักเบา เขากินข้าวเจ้ามันเบา
เขาขึ้นมาเป็นบางกินเรื่อย
อืม
กินแม่กินกินไปแม่เอ้ย
ว่าได้กินแกงไม่ได้กิน
<laughs>
โอ้ยไม่ไงไม่
ผัก
อืม
อย่างงามเลยพี่น้อง
นั่งเลยนั่งไปนั่งเลย
แล้วพอจะสนัด
เฮ้ยมีมากินดิ
กินแล้ว
ง่ายไหม มึงไปเชื่องไงนะ
ขออนุญาต
วันนี้มาดามเอื้อยของเราเงียบมากเลยทุกคน
มันการในลุ่มเพื่อนนะเขาลกดำแล้ว
โอเค
อะไรบ่ดำมันก็สิบังได้แต่ ไปบัง
ดำแล้ว
อืม
เนี่ยสิอ้วน
ทำมึงกินดิบดิ กินรส
เนี่ยมันจะคือดิบซุกอ่ะ
เราพัด
เอาไปนะแม่แม่แอนข้าวเจ้านี่เขาจะกินนะ
กินข้าวกินข้าวเหนียว
กินผัดทำไมก็ข้าวเหนียว
อืม
อืม
มันเป็นหยัง
อืม
กูเคยกินนี่
ไม่ ไม่ซ้อนเรายังอยาก
อืม
เอา
บ่ได้
อืม
ให้บะหมี่นะเชียว
อืม
มาเทินบะหมี่
มันคือข้าวนะกินอิ่มไปได้ก็ยังอยากข้าวเหนียวนะ
อืม
แม่
ถึงพระเจ้าเบิดจานยังอยากเลยจังหวะ
ไม่ได้อยากนะแม่ลูกเนาะ
เนาะ
อืมมันบ่อยมันเคยกินนะ
มันอยากจะเจ้าที่สีข้าวเหนียวนะ
อิ่มอยู่สั้น
อืม
กินไปได้
บ่แล้ว
อืมบ่ได้นะ
ก่อนเข้าไปเขาจะกินเขายัง
กินข้าวเหนียวนึกก็แล้ว
เป็นเวียเขายังบอกว่าเพิ่งยุคข้านกันอยู่ กินกระจะบอกเคยกินจะเชื่อ
แต่เขากินเนี่ยมาเลยเขาขอนอนตื่นมาเหมือนจะเขาอยากเขาใจเล็กกบ
อืม
อืมเขาใจเล็กกบ ยังละมาฮะน้องเนาะ
บะหมี่ จานหนึ่ง
ไปมามันคนฟืนคนฟืนอยู่ลงไป
ตัวใส่บ่วงมึง
ไปได้บ่วงท่านใส่
เออ นี่
นะบวงเส้นก็ไปใส่เลย
จะคืออะไรของกู
เป็นของเฮาของเจ้าตะมา
ของกูตัวนี้อันของแม่ดิของกูตัวนี้ตัวหัก
อืม
บ่วงกะฮักแขวกะฮัก
เป็นแต่แนวฮักว่ะ
นี่จะได้หักบ่
จักเล่มนะจักเล่มนะของจานะ
ใช่บะหมี่นะจู
ยังไง
มาเด้อบะหมี่มาเด้อ
จักเล่มนะฮะ
ที่เฮ้ย บริฮักแหละดึงออกเลย
ก็เดี๋ยว
เอาไปยังอื่นจะไปเดิน
ก็เดี๋ยวว่า
ที่อายมึงดึงออกมาเจ็บ
ก็เดี๋ยวทุบกันกับพวก
ตักมันกล้วยเองมันนี่
เนี่ยนี่ก็ตัดท้ายที่เผาเลยแหล้วอยู่กรุงเทพ
อืม
อืม
ตอนกลางคืนมันเจ็บ มันกินยังก็บ่ได้มันเจ็บ
ว่าแล้วตัวกูสิหักไหมหนามึง
เก็บบ่เก็บแถวนี้
เจ็บจน หัวนี่ก็คือมันจะระเบิดนี่
ลาบซีนทุกคนลาบซีน
อะไรให้พวกนี้
เราไปกินพอดีเป๊ะแบบนั้นนะมันมีหมองตีเลยนะ
อืม
บะหมี่ไปกิน
สิ้นพอแห้ง มันยากขึ้นแล้ว
อืม
เป็นเฟิร์สนะ
อืมเขาเสียปาก
สามีเพิ่นยังบ่มากิน หญ้า
ก็จังมือนะเราจะกินข้าวน้ำหมูแบบนี้
แม่น
บ้านเราก็ยังไม่กิน
ไปจะจะจะโอ้
อืม
จะไปจักให้ซุมเฮาอืม
เดียว
คุยในไลน์คำ ลาบดิบนะ
เอาไงแล้ว มันเพชรนะมันกินเพชรไปละ
อืมมันได้เผ็ดหรอก
โอเคพอดี
เนาะ
อืม ตบมือแม่ขอ
ไผมันบ่แข็งเนาะน่าจะ
อืมมันบ่แข็งเลย
ดัง
ตอนมันสิแข็งอืม งามบ่
แถวตะโกกระเดามันแค่อย่างว่านี่
เป็นหน้าท่ามครับมันบ่ง่ายเนาะ ที่ข้างในมันใกล้เนาะ นานูน
มันซุ่ม ทางหลุมนั่น มันบ่มีน้ำ มันจูบน้ำดำปีนี้ก็ไคไคกว่าปีก่อนนะ
เป็นอะไรตัวนี้ หึ
ปีก่อนปีน้ำแห้งๆซะดินขาวๆ
ฮอดบ่นี่
อ่ามาเป็นก่อนอืมบ่จังคือว่า ตัวสิกินพันหนึ่ง
น้ำดูดเนาะ
บ่มันดินแห้งโพดอะอันนี้มันก็มีในห้อง
ดิน
มันมีอยู่
มันมีในห้องอยู่เลยนี่
อันนี้ยังว่ามันยังมีซุ่ม
อืม
อยากให้ไปเบิ่งทางบ้านนาหัวค่ำเห็นกุ่นๆ
มื้อบ่ได้มีฝนซ้ำนำไปเมื่อเช้านี่นะ
ยังมีคนอยู่ตรงนี้
คนสุดท้ายขาวบ่
ผู้เฮาบ่ทันได้หว่านหัวทุยก็
มึงไปยัง
ไปหาบยายมีแล้วรถ ยางแตก <laughs> ไปแปลงอยู่ร้านแคมเคยน่ะมีอะนะ ร้านอ้ายอิหยัง
จากใครว่าว่าทางน้อยตั้งเต็มให้เต็มคัน
อ้ายแอน
ก็อีแม่บ่ได้มีคนจะมีดบ่ว่าซ้ำน่ะ
เพราะ
อือเฮาเฮาบ่ทันละหว่านพุยบ่กล้าหว่านพุย
ในบ้านเราเพราะว่าน้ำหงทางไดทางน้ำหงทางเลย
คือภาพพอลงทางนี้ อีจ้อยว่า อีเป็นถิดกับเบิดน้ำนะป้าเอ้ยขับรถตกกันละ
ข้ามครัวไป
คันบ้านดงน่ะแม่นอหลี
อยู่ไส
อืมบ้านดงน้ำ
อีจ้อย
ทำ
อยู่ไสน่ะ
ทางหน้ามัน
อืมใครเอาลูกให้ พ่อ
มาวังถามนะ
แม่จื้อ ได้แต่นาค่ะ
ให้เพิ่นมาดำเพิ่นบ่มานะเพิ่นสิเอาร้านเพิ่น
โอ้ย
คุณอาทำอะไรของคุณอาคะเนี่ย
ดีนะเราเอาร้านน่ะ
ให้มึงไปดำ
แล้วก็ว่าอมอมแมมแมมกับร้าน
บอกโตโน่และยกเมื่อน่ะค่ะ
ไม่เอาคนหน้าไม่รู้ คนหลัง
พ่อใหญ่หายแล้วคำเอ้ยนะป้าให้อยู่น้ำพ่อใหญ่หลาย ผู้ใหญ่นะยก
จอกมาครับ
อืม เขามาถามมาเป็นยัง ทบิดบ่
จะจูงแขนน้องลงนะให้น้ำพาย
น่ะ
เลิกๆค่ะเด้พ่อใหญ่หาย
อืม
อืมเลิกๆค่ะ
พาใหญ่ๆนะ
อืม
เงินจะดำหน้าปัจจุบันเมืองงอมลูกฉันเด้อครับ
อืม
อืม
ระวังเด้อสู่ ส่วนใหญ่เอาร้านบุกุบกับเว้นแล้ว
เราก็ถามปันเราก็สิบ่คุ้ม
เราเลี้ยงเรือลูกกันยังไงเนาะ
อืม
พอพอปูเนี่ยคือมันพอปู
กูเลี้ยงเราก็ต้องเลี้ยงเหมือนกัน
อืม
ไปทำงานแล้วไปอยู่น้ำข้าเจ้าอยู่พุ่นน้ำทางไทยอยู่พุ่นตอนจะมายังไงหน่อย
อืม
แต่ป้าป้าจะมาอยู่น้ำปู่
อืม
ปู่บนตาเป็นตาบอด
ก็บอกได้ยังเอากุ้ม
อืม
อืม คือแต่ว่าเออกุ้มเข้าอะไรกินอยู่กับไผ่เนี่ยกับพ่อแหละอืม
อืม
กะมันทอดเลยบอก อืมขาตะดำ
ตกพอวังหนึ่งบางคนช่วงมาคนแห้งไหนแม่
เออ
ตัวมึงเห็นหน้าภายใน
น่าบอกเลย เก่า ทำกันนั่นแหละน่าเก่าให้น่าบอกเลยจ้ะ
อืม
บอกกะเก่งเพราะเราพอเห็นยังไงเนาะ
มันคือหน่อยแท้มันมีคนเห็ดอยู่
มันเบิดชนะพูด
เมื่อจะก้าวให้นะ
เขาแบ่งกันนะ
เขาแบ่งกัน
เออ
นายทอน
อืมเขาแบ่งได้ไปหน่อยบ่
อืม นั่นน่ะแค่
ประตูเอาใหม่นะฮะ